ค่ะชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสงขลานะคะ ร่วมการตรวจยึดยาบ้าค่ะกว่า 280,000 เม็ดนะคะแล้วก็ยาไอซ์ค่ะ 5 กิโลกรัม รวมมูลค่าตรวจยึดในครั้งนี้กว่า 10 ล้านบาท หลังคนร้ายค่ะนำยาเสพติดไปซุกซ่อนเอาไว้ในบ้านพักย่านใจกลางเมืองหาดใหญ่ โดยตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสงขลานำโดยพันตำรวจเอกสารวัตรเส้งสุยผู้กำกับชุดสืบสวนจังหวัดสงขลาและเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดสงขลาค่ะนำของกลางยาบ้านะคะจำนวน 284,000 เม็ดและยาไอซ์จำนวน 5 กิโลกรัม พร้อมด้วยผู้ต้องหาคือนายสิทธิเดชทองวงหรือว่านายบ่าว เข้าสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองคอหงค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่บุกทลายจับกุมได้คาบ้านพักในพื้นที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ โดยบอกว่าคดีนี้นะคะสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาทางชุดสืบสวน จังหวัดสงขลาได้รับแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ ว่ามีการใช้บ้านพักย่านใจกลางเมืองหาดใหญ่เป็นที่ซุกซ่อนยาเสพติด จึงได้เข้าตรวจสอบที่บ้านหลังหนึ่ง พื้นที่ซอยมุนี 10 ถนนราชยินดีในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยจากการตรวจสอบเจ้าที่พบยาบ้า 284,000 เม็ดและยาไอซ์น้ำหนัก 5 กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่บริเวณหลังบ้านค่ะ โดยมีนายสิทธิเดชทองวงหรือว่านายบ่าวอายุ 31 ปี โดยมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารับเป็นผู้ดูแล ซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะว่าตัวเองมีหน้าที่ดูแลและก็เฝ้ายาเสพติดภายในบ้านพักแห่งนี้เท่านั้น โดยก่อนหน้านี้บอกว่ารับยาบ้ามาจำนวน 500,000 เม็ดและก็ยาไอซ์ทั้งหมด 17 กิโลกรัมรวมมูลค่ากว่า 20 ล้านบาท ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีเอเย่นค่ะมารับออกไปแล้วบ้างบางส่วน เพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ส่วนที่เหลือที่เป็นยาบ้าอีก 284,000 เม็ดและไอซ์ 5 กิโลกรัมเป็นยาเสพติดที่กำลังรอส่งให้กับเอเย่นรายอื่นๆ ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เช่นเดียวกัน โดยนายบ่าวให้การรับสารภาพอีกค่ะว่าครั้งนี้เนี่ยทำกันมาเป็นครั้งที่ 4 แล้วเนื่องจากว่าได้ค่าตอบแทนดีครั้งละประมาณ 7-8 หมื่นบาท และก็มีเหตุจูงใจจากเรื่องของพิษเศรษฐกิจนะคะเนื่องจากว่าไม่มีงานทำและตัวเองก็เพิ่งพ้นโทษจากคดียาเสพติด จึงกลับเข้าสู่วงการค้ายาอีกรอบหนึ่ง อย่างไรก็ตามทางเจ้าที่ได้มีการแจ้งข้อหานะคะมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย และก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อขยายผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่แก๊งนี้ต่อไปค่ะ